สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้ แฟนพามา เที่ยวในเมืองจ้า มาชมสวนสาธารณะเนาะ ก็จะไม่วาย
Pitääkö kohta, kohta mennä ulos?
พามา สุสานจ้า ยังคิดอยู่ว่าจะไปทางไหน ผู้บ่าว บ่าวเฒ่าภาษาวัยทีนจ้ะ เดินเลาะสุสาน นี่จ้ะวิวงามงามเลยในสุสานนี่ เขาจะมีดอกไม้ เดี๋ยวจะให้ดูกล้องหลัง นี่จ้ะ เขาจะตัดเป็นแถวเป็นแถว ดอกไม้ก็จะมี ทุกอันเลยจ้ะ อันนี้สำหรับคนที่เขาฝังกระดูกจ้ะ ก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้เนาะ
Täällä on tuhkaurna.
เดี๋ยว
Tuhkaurnia.
แกว่าจะเป็นกระดูก ฝังเอาไว้ ถ้าจะเป็นหลุมฝังศพก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นในถังใหญ่ๆเนาะ ไม่น่ากลัวจ้ะกันนี่
No, nyt on tuolla kaukana, mutta kyllä me nyt kävellään.
ไป เผื่อไปเจอเห็ดไอ้นะ
Katsotaan, missä ne talot on.
ดอกเดซี่งามงาม เนี่ย เดซี่ดอกน้อย งามเกิน อย่างหลายเลยจ้ะ กลุ่มเป็นก้อนเลย อันนี้เมือง อ่า คือวิงกาเด้อจ้ะ มันเป็นสวนสาธารณะต้นไม้อย่างงามเลยจ้ะ ต้นสนสวนมั่นตื่นนะจ้ะ ไม่ได้สวนคริสต์มาสนะ นี่งามเก่ง เดซี่ดอกน้อยๆ จะเหมือนดอกคาโมไมล์จ้ะ คาโมไมล์เขาจะใหญ่กว่า เดี๋ยวให้เขาขึ้นก่อนจะออจ้ะ เก็บให้ดู คาโมไมล์ ตาก็สอดส่องหาเห็ด อ่า มอเรียว ร่มรื่นดีจ้ะ หน้าร้อน เดินเร็วแทะ รอกันเบิ่ง จากนี่ดอกอะไร ดอกสีส้ม งามเกินน่ะ สีงามเกิน เดซี่กันยังหลายเลยจ้ะท่านน่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยจ้ะ นี่ผักกูดเลยจ้ะ ผักกูดบานหมดแล้ว
Onkin iso puisto, täytyykö tulla polkupyörällä joskus?
โอ้ เดซี่ เดซี่เป็นกองเลย หลายเคนมีสวนสาธารณะด้วยจ้ะไอ้ไม่ใช่ มีสวนสนุกให้เด็กน้อยเล่นเนาะ เดซี่เขาเยอะเลยค่ะ มาทางนี้ก่อน มีสีชมพูดาเนี่ย งามเก่ง
Iso puisto.
งามงาม โคตรสวยแล้วจ้ะเขาออกเยอะมากเลยเนี่ย ดูต่ำๆงามเก่ง ดอกน้อยๆน่ารักน่ารักจ้ะ เนี่ย โคตรงามเลย โคตรลมลื่นเลยจ้ะ เดินเร็วแท้ ฝั่งนู้นก็ได้ สวนสนุกของเด็กน้อยจ้ะ ย่าใหญ่ ไม่ไหวอยากถ่ายเดซี่ กลับมาก่อน จะมาถ่ายรูปจ้ะเนี่ยตรงนี้ยังงามเลย กลุ่มเป็นก้อนเนาะ ว้าวไม่ได้สวยๆ แวะสีชมพูกัน เนี่ยสีชมพู ไว้ ยืน จะกระเทาเอวอยู่
Kuusamo.
มีด้า
Kuusamo.
มีกันไหม
Kuusamo.
กู้เสือมา
Tuolla on valkoinen kuusamo.
สีชมพูสวย
Tuossa ensimmäinen kaunis talo ja se parantola on tuolla.
โอ้โห
Tuonne nyt täytyy käydä katsomassa.
แค่ พวกว่า
Aika suuri aluehan tämä on.
เป็นบ้านหลังเก่าโบราณจ้ะ สวยดีนะ ย้อนแสงไหม เดี๋ยวไปถ่ายอีกอีกทางนึงในกลับมานะนี่มันย้อนแสง
Onkin suuri puisto. Minä en ole ajatellutkaan, että näin suuri puisto on näin keskustassa.
นี่จะงามเก่น บ้านหลังเก่าโบราณเนาะ น่ารักน่ารัก สีสวยดี คลาสสิก ไปเร็วแท้ๆไปเรากันเลย ทางโน้นงามเกินจ้ะ แกจะ เอ้ยแกบอกว่าเป็น อ่า ไอ้นั่นเนาะ โรงพยาบาลเก่าแก่จ้ะ ที่เมือง ที่บึงกาจ้ะ ลืมเอากล้องมา ต่ำๆอ่ะ ขาตั้งกล้องต่ำๆที่ถ่าย เป็นหนวดปลาหมึกมาเนาะ นี่จ้ะ อาคารงามๆเก็บ ว้าว หลังนี่ก็งาม ไปดูดอกไม้กันเลย อาซาเลีย นี่ มีการแอคด้วย แอคเจ็ดเจ็ด
Se ruusu kaunis.
สวยสวย สวยมาก เนี่ย สีชมพู โอ้ไม่พึ่งไม่พึ่ง ดูขาเขาเป็นไอ้นั่นที่เต็มเลย ผสมเกสรเนาะ งามเกินจากอาคารเขาเนาะ มีดอกทิวลิปด้วยจ้ะ อาซาเลียก็เต็มพื้นเลยจ้ะ เอ้ยไม่ใช่อาซาเลีย อ่า เดซี่จ้ะ เต็มพื้นเลย อย่างงาม ทิวลิปก็งามจ้ะ
Niin, tässä on joku sairaala vieläkin käytössä.
นี่จ้ะ ดอกทิวลิป เออ ไม่เคยเห็นเลยจ้ะ ทิวลิปแบบนี้ สีแปลก มีแต่งามๆเลยจ้ะ ดอกไม้สีขาวเนาะจ้ะ อยู่ในสวนสาธารณะหอมหอมจ้ะกลิ่นหอมมากเลย เหมือนดอกมะลิเลยจ้ะกลิ่นเขา ว้ายสดชื่นจ้ะ ออกก็จะเห็นสีม่วงแล้วก็สีคำครามอะจ้ะ ก็อันเนี้ยแปลกอะสีขาวไม่เคยเห็นเลย จ้ะงามเกีย เป็นช่อช่อช่อสวยกันเนาะใช้ปลูกบ้านเองคือจะดีเนาะจ้ะ งามงาม เมื่อกี้เราถ่ายสีขาวให้ดูแล้วตอนนี้เราก็ ถ่ายสี ออกม่วงๆจ้ะ สีโปรดอ่อนเลยจ้ะงามงาม สีออกจะหมอนอ่อนจ้ะ กลิ่นก็หอม นี่จ้ะเป็นพวงพวงเหมือนพวงค้ามกันนะ มีเม็ดบรรดานะ
Kiimainen kaveri vieressä, mikä juoksee
ไม่เห็นมีเม็ด
pintaan.
เม็ดมันร่วงหมดละ
Ei mitään. Hoitatko mulle? Rahaa.
วันนี้ออพามาชมสวนสาธารณะจ้าแล้วก็ ดงดอกไม้งามๆเลยนะจ้า ด้านหลังก็เป็นอาคารงามๆ สดชื่นมากจ้าดอกไม้วันนี้ ดูนี่จ้าด้านหลังอ้อนี่ งามเกิน แต่ต้นมันเตี้ยเนาะมันถ่ายรูปยาก คลิปนี้อ้อก็ขอลากันเลยได้จ้าบ๊ายบายทุกคนจ้าบ๊ายบาย